โอเค สวัสดีทุกคนด้วยครับเมื่อผมปิ้งเช่นเคย ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากผมว่าแค่จะมารีวิวอัปเดตใหม่ผมอะ อัปเดต5.34.0ผมอะ อัปเดตไคจูตัวใหม่นั่นก็คือเจ้า Millennian ผมอะ เจ้า Millennian จากก็อดซิลล่า2000ก็หลายคนก็น่าจะรู้จักเจ้า Millennian ดีผมอะจากเรื่องก็อดซิลล่า2000หรือว่าที่เรารู้จักกันในนามออก้านั่นเองผมอะ ก็เจ้า Millennian ก็คือร่างที่ยังไม่ทันได้พัฒนากลายเป็นออก้าผมอะ ก็มันเพิ่งอัปเดตมาเมื่อไม่นานมานี้เองผมอะ เพิ่งอัปเดตวันนี้แหละ หรือเปล่าวะ โอเค ก่อนวันนี้เราจะมารีวิวเจ้า Millennian ผมอะ ชื่ออ่านยากใช่ไหม โอเคแล้วเราไม่พูดพร่ำทำเพลง ไปดูเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง โอเค นี่ก็คือหน้าตาของเจ้าMillennian ผมอะ ก็เป็นไคจูที่มีลักษณะคล้ายกับ แมงกะพรุนนะผมอะ ตกลงมันคือ แมงกะพรุนหรือว่ามันคือ เอเลี่ยนมั้งเนี่ยจะเถอะ ก็ลักษณะของมันก็จะคล้ายๆกับแมงกะพรุนนะผมอะที่มี หนวดนะผมอะ กี่เซนต์สองสี่หก มีหนวดประมาณ6 เซนอุ้ยโห <laughs> มีการหมุนตัวด้วย ก็เจ้า Millennian ก็ปรากฏตัวครั้งแรกในหนังเรื่องก็อดซิลล่าโอ้ย ก็อดซิลล่า2000ผมนะ ก็เหตุผลที่เสียงผมอาจจะแปลกๆไปหน่อยก็คือผมเป็นร้อนในผมอะเป็นร้อนใน แม่งเจ็บชิบหาย โอเค ตอนอยู่เฉยๆก็จะประมาณนี้ ก็จะมีการขยับตัวหน่อยผมนะ ประมาณนี้เนาะ ก็เป็นไคจูที่ภาษาคล้ายกับแมงกะพรุน โอเคมา เรามาดูแอนิเมชันของมันเลยดีกว่าผมนะ นี่คือแอนิเมชันในการเดินผมนะ ไม่ใช่เป็นการลอย ขยับตัวลอยผมนะ คือตัวนี้มันบินไม่ได้ผมอะแต่มันลอยได้ ยังไงวะ ลอยได้แต่บินไม่ได้ ประมาณนี้เราตอนลอยแบบลอยปกติผมอะต่อไปการลอยแบบไวขึ้น ประมาณนี้ผมอะ ก็ถือว่าไวอยู่นะผมอะถือว่าไวมากๆตัวนี้ เดี๋ยวลองดูแอนิเมชันในการว่ายน้ำสิจะเป็นไง เดี๋ยวเรา อ่ะนี่คือแอนิเมชันตอนอยู่เฉยๆผมนะตอนอยู่ในน้ำนะ จะประมาณนี้ จอก็จะกางหนวดออกมานี่ผมนะตอนขยับตัว ประมาณนี้ผมนะ ก็คล้ายๆกับพวกปลาหมึกหรือก็แมงกะพรุนผมนะ ก็ถ้าเราหันไปด้านไหนก็ตัวก็จะเอ็นทางนั้นด้วยผมนะ ก็ โอเคมา โอเคขึ้นมาจากน้ำแล้วอ่ะ ที่เราก็เห็นหน้าตามันชัดๆผมนะ ก็อาจจะไม่เหมือนในหนังเท่าไหร่ครับเพราะว่า มันเป็นตอนกลางวันผมนะถ้าตอนกลางคืนก็จะเหมือนในหนังอยู่ผมนะ แต่จริงเพราะว่าในหนังหน้าตามันน่ากลัวแปลกๆนะ หน้าตาน่ากลัวแปลกๆตอนอยู่ในหนังอะแต่พอมันอยู่ในเกมนี่ก็หน้าตาก็ดูน่ารักอะ มันน่ารักผมอะ โอเค เรามาดู skill ของเจ้า Millennian เลยดีกว่าผมนะ skill ที่หนึ่ง จะเป็นการใช้หนวดจิ้มด้านหน้าผมนะ เป็นการใช้หนวดจ้วงผมนะ จ้วงมันนี่เลยผมนะ skill สอง จะเป็นการหมุนตัวแล้วก็ใช้หนวดตีผมนะ ซึ่งก็สามารถที่จะเดินได้ด้วย นั่นเนี่ย ประมาณนี้ผมนะก็คล้ายๆกับไอ้เจ้าคาเมบะผมนะ เดี๋ยวคาเมบะกับไคจูของยุค Millennium ตัวอื่นผมจะรีวิวทีหลังผมนะ ใครอยากดูก็รอได้ผมนะ ต่อไป skill สาม อ่ะ skill สามก็จะเป็นการใช้พลังจิตผมนะควบคุมหินมาแล้วก็ปล่อยใส่ศัตรู ก็คือมันมีพลังจิตด้วยผมเจ้า Millennian นะ ต่อไปผมนะ skill ที่สี่ เป็นไฮไลท์ของเจ้าตัวนี้เลยผมนะ โอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนที่แป๊บนึง เนี่ยจะเป็นการชาร์จแล้วก็ยิง ลำแสงออกไปด้านหน้าผมนะ ประมาณนี้เลย ซึ่งเอาจริงผมจำไม่ได้ว่ามันใช้ท่านี้ตอนไหนนะหรือว่ามันไม่มีหรือว่ามันไม่เคยใช้หรือว่าเป็นท่าที่เขาคิดเองก็ไม่รู้เหมือนกันผมนะ เพราะว่าผมก็จำไม่ค่อยได้ ก็ถ้าใครรู้ว่ามันใช้ท่านี้ตอนไหนก็บอกมาด้วยผมนะ โอเคเดี๋ยวดู skill อีกทีนะ ประมาณนี้เลยผมนะ ก็จะเกิดขึ้นอยู่ที่หัวแล้วก็ยิงลำแสงไปประมาณนี้ ก็ท่าก็ cooldown ไม่นานมากหรอวะถือว่า cooldown ไวอยู่นะ ต่อไปผมนะ skill ที่ห้า นี่ ก็จะเป็นการใช้พลังจิตผมนะเรียกก้อนหินออกมาผมนะ เพื่อเป็นเหมือนโล่ป้องกันผมนะเสื้อจริงแล้วก็สามารถที่จะปีนได้ดู <laughs> มันน่าจะกันได้แค่ลำแสงผมอะแต่ว่าถ้าโดนชินก็อดซิลล่าใช้ลำแสงเผานี่ก็อาจจะอีกเรื่องหนึ่ง โอเคต่อไปก็เจ้าตัวนี้ก็มีท่า V ผมนะ ซึ่งท่า V นี่ก็จะเป็นการ buff damage ผมนะ แล้วก็ skill ที่5ก็จะเปลี่ยนด้วย เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู กดท่า V อ่ะ ก็จะมีระยะเวลาด้วยผมนะ ท่า V ก็ถือว่าอยู่ได้นานผมนะ ก็จะขึ้นอยู่ที่หัวผมนะเราไปดู skill ดีกว่า skill ที่1 อ่ะ ก็จะเหมือนเดิมแต่เหมือนจะมีคลื่นกระจายคลื่นเลยบางอย่างออกไปด้วยผมนะ โอเคเดี๋ยวดูอีกที ไหนสิดู อีกทีผมนะ ฟึบ ประมาณนี้ผมนะจะเหมือนมีคลื่นอะไรบางอย่างกระจายออกไปด้านหน้าด้วยผมนะ โอเค ต่อไป skill 2ผมนะ skill 2นี่ก็จะเปลี่ยนโจมตีวงกว้างด้วยผมนะ มาดู skill 2กัน skill 2นี่ ก็จะมีการปล่อยคลื่นกระแสไฟฟ้าออกมาด้วยผมนะ แต่มันก็เหมือนกระแสไฟฟ้าอยู่นะคลื่นของมันเนี่ย โอเคเดี๋ยวดู skill 2อีกที อ๋อท่า V ก็จะไม่เสียชาร์จด้วยผมนะถือว่าข้อดี ดู ฟึบ ประมาณนี้เลยผมนะ จะเกิดขึ้นอยู่รอบตัวเพื่อโจมตีศัตรู โอเคมา ต่อไปผมนะ skill ที่4ตอนกดท่า V ประมาณนี้ผมไม่มีอะไรมากก็แค่ buff ให้ damage มันแรงขึ้นเฉยๆผมนะ skill 4ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่ไม่เหมือนกับ skill 1 2 3ครับที่จะ เดี๋ยว โอ้ยอีเวน ลืมรีวิว skill 3ขอโทษผมมันลืมรีวิว skill 3ให้นะ โอเคมา ดู skill 3ใหม่ดิ skill 3ก็เหมือนเดิมผมนะ ก็แค่เพิ่ม damage เฉยๆ โอ้โหตรงนั้นมีมันด้าด้วย โอเคต่อไปผมนะ skill 5อันนี้ทีเด็ดเลย ดู skill 5ว้าบ นี่ผมว่า จะเป็นการกางอาณาเขตแบบนี้เลยผมนะ ถือว่าเท่มากๆเลยเนี่ย นี่เรา ประมาณนี้เลยผมนะถ้า5เขาจะสร้างกำแพงขึ้นมาประมาณ3อันประมาณนี้เลยผมนะ ก็ถือว่าเป็นสีสันที่ค่อนข้างเท่ดี โอเคประมาณนี้ สำหรับเจ้า Millennian ผมนะ โอเคเราดูเสียงคำรามของมันดีกว่าผมนะ เสียงคำรามประมาณนี้ผมนะ เสียงคำรามสำหรับผมมันเหมือนเสียงของ Predator อยู่นะตอนท้ายอ่ะเสียงคลิกๆเนี่ยมันเหมือน Predator ฟังอีกที ประมาณนี้เลยผมนะ ก็แอนิเมชันก็จะเป็นการแงนหน้าขึ้นคำรามผมนะ ไว้เสียงคำรามที ประมาณนี้เลยผมนะจะยื่นหน้าไปแล้วก็คำราม เหมือนเสียงขู่เลยประมาณนี้ เดี๋ยวฟังอีกที ประมาณนี้เลยผมนะ จะว่าไปท่าวีมันเปลี่ยนแอนิเมชันคำรามไหมวะเดี๋ยวดิ มา เหมือนว่ามันจะไม่เปลี่ยนผมอะ จริงด้วย ไม่เปลี่ยน มันไม่เปลี่ยนผมอะเปลี่ยนแค่ท่าโจมตีนิดหน่อยเท่านั้นเอง ก็สำหรับเจ้า Millennian นี่ก็ถือว่าเป็นไคจูที่ สำหรับผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมตอนมันเป็นร่างนี้ มันน่ากลัวแปลกๆอะ คือในหนังมันดูน่ากลัวแปลกๆแล้วมันเป็น CG ด้วยไงแล้วมันลอยอะ มันน่ากลัวแปลกๆนะในหนังอะ ก็ถือว่าดีแล้วก็ที่เขาทำให้หน้าตามันดูน่ารักขึ้นผมนะ ซึ่งเอาจริงผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่ามันไคจูที่ อย่าเรียกว่าเก่งเลยเรียกว่ากาก คือถ้ามันไม่กลายเป็นออก้านี่ก็มันก็ไม่เก่งผมนะ ก็ในอนาคตก็อาจจะมีอัปเดตเจ้าออก้าเข้ามาก็ได้ผมนะ ก็อาจจะทำให้เจ้าตัวนี้เป็นเวลสูงๆถึงจะซื้อออก้าก็มันได้ผมนะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้า Millennian ผมนะ ก็ถ้าใครชอบเจ้าตัวนี้ก็บอกมาได้ผมนะซึ่งผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ในหนังอะ <laughs> มันน่ากลัว โอเคก็ประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมนะแล้วก็อย่าลืมหรือถ้าใครชอบมากๆก็อย่าลืมกด sub ด้วยผมนะ ก็ขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมนะสำหรับการทำคลิปต่อไป ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนผม ไว้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นการทำอะไรก็ติดตามได้ผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ